สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับ เป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองในเทศกาลธรรมดานะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง แท้จริงก็เป็นอาทิตย์ที่หนึ่ง เทศกาลธรรมดา แต่ในเมื่อรับพิธีล้างแล้วก็เริ่มพระภารกิจนะครับมาอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองเทศกาลธรรมดาพระเยซูเจ้าทรงเริ่มพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ อาทิตย์ที่แล้วทรงเริ่มโดยไปรับพิธีล้างจากท่านยอห์นนะครับแล้วก็เผยแสดงเรื่องพระตรีเอกภาพ ศาสนาคาทอลิกก็เหมือนศาสนายูดาห์คงเป็นศาสนาเดียว ที่พระเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ เพื่อผูกมัดเป็นคู่ชีวิตกันและกันตลอดไป โอ้พระเป็นเจ้าทรงถ่อมองค์ลงมาทำพันธสัญญาเพื่อจะมาเป็นคู่ชีวิตกับเรานี่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับเรามีค่าขนาดนั้นเลยนะครับ บทอ่านที่หนึ่งหนังสือประกาศกอิสยาห์ ตอนที่อ่านในวันนี้เป็นบทเทศ ปลอบโยนชาวอิสราเอลในช่วงเวลาที่เขากำลังพ้นจากการเป็นเชลยณกรุงบาบิโลน ได้กลับบ้านไปยังกรุงเยรูซาเล็ม หลังจากตกเป็นเชลยนานถึงห้าสิบปี ความรู้สึกสิ้นหวังหมดอาลัยตายอยากในชีวิตได้รับการจุดประกายความหวังขึ้นมาใหม่ อิสยาห์พยายามกระตุ้นชีวิตที่เหี่ยวเฉาไปนานให้กลับมาแข็งแรงสดชื่นขึ้นใหม่กับข่าวดีนี้ บางคนก็ยังไม่เชื่อ เพราะรู้ดีว่าการกลับไปครั้งนี้ต้องกลับไปสร้างบ้านแปลงเมืองห้าสิบปีมีแต่ซังข้าว มีแต่คนแก่ รู้จะกลับไปทำไม ไปนับศูนย์นับหนึ่งกับชีวิตกับซากเมืองเก่า บูรณะพระวิหารขึ้นใหม่ บ้านตัวเองยังไม่มีแล้วจะมีเงินไปสร้างวัด ว่ามันจะทำได้ยังไงทุกคนหมดกำลังใจหมดเลยครับ บทเทศหลายบทของประกาศกอิสยาห์จึงมีเนื้อหาทำนองว่า พระเจ้าทรงเตรียมอาหารเลิศรสไว้บนภูเขาของพระองค์ พระองค์ทรงยกภูเขาของพระองค์ขึ้นมาใหม่ให้สูงกว่าภูเขาทุกลูก และจะมีนานาชาติมาร่วมรับประทานอาหารด้วย หมายความว่าการกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่กลับไปอย่างสิ้นไร้ไม้ตอก แต่บ้านเราจะรุ่งเรือง ประกาศกอิสยาห์ใช้คำนี้นะครับและความรอดของกรุงนี้จะส่องแสงเหมือนคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้ นานาชาติจะเห็นว่าพระเจ้าทรงปลดปล่อยเจ้า บรรดากษัตริย์จะทรงเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเจ้าครับเพราะฉะนั้นประกาศกอิสยาห์ บอกข่าวดีว่าจะกลับบ้าน คนที่จะกลับบ้านท้อใจกลับมาทำไมกลับมาแล้วไม่มีอะไร แต่ว่าบทอ่านบทที่เป็นบทที่บอกว่า พระเป็นเจ้าทรง ยกบ้านของพระองค์ให้สูงส่งและนานาชาติจะหลั่งไหลมา สตรียุคโบราณ วันที่พวกเธอมีความสุขที่สุดเหมือนประสบความสำเร็จนะผู้หญิงตั้งแต่ยุคโบราณมานะครับบางทีในดินแดนยุโรปก็ดีในเอเชียเราก็ดีผู้หญิงก็เหมือนกับชนชั้นสองนะครับไม่ได้เป็นเจ้าเรือนอยู่ในครัวอยู่ข้างหลัง เรียนหนังสือไหม ยิ่งแล้วใหญ่เลยคนจีนก็ไม่ให้ลูกผู้หญิงเรียนหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นสตรียุคโบราณวันที่พวกเธอมีความสุขที่สุดเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือวันที่มีผู้ชายมาขอแต่งงาน เนี่ยผู้หญิงก็รอนะครับเมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วมีฐานะ นะครับยิ่งมีลูกอ่ะใครที่เป็นแม่โอ้โหยิ่งมีฐานะใหญ่เลยแล้วทุกคนก็อยากจะมีลูกนะครับพอเธอเข้าสู่พิธีวิวาห์เธอได้เป็นเจ้าสาวมีคู่ชีวิต ผู้หญิงในโลกของคนโบราณโดยเฉพาะทางซีกโลกตะวันออกเป็นเหมือนชนชั้นสอง ไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องหัดทำงานดูแลบ้านทำอาหารไม่มีที่ทางจะไปสังสรรค์กับเพื่อนนอกบ้าน ถ้าไม่มีงานเทศกาลชีวิตก็เงียบเหงาอยู่แต่ในบ้าน พวกเธอรอวันที่จะมีผู้ชายมาขอแต่งงาน ซึ่งเป็นวันที่ทำให้ชีวิตมีสถานะในสังคมแม้จะเป็นช้างเท้าหลัง แต่ก็ยังมีคู่ชีวิตและมีลูกๆเป็นหน้าเป็นตา พอได้เป็นแม่คราวนี้สถานะยิ่งมั่นคงใหญ่เลยเป็นแม่นะครับ อิสยาห์ใช้ความรู้สึกของสตรียุคโบราณมาอธิบายว่าบัดนี้ กรุงเยรูซาเล็มจะมีชื่อใหม่ว่า มีคู่สมรสแล้ว นี่คือพวกกวีนะครับเขาจะอธิบายว่าชีวิตมีชีวิตชีวามีความหมายเราทุกคน มีชื่อใหม่มีคู่สมรสแล้วนะครับ เขาจะไม่เรียกเจ้าอีกว่าผู้ถูกทอดทิ้ง เขาจะไม่เรียกแผ่นดินของเจ้าอีกว่าแม่ราง แต่เขาจะเรียกเจ้าว่าความยินดีของเราอยู่ในเธอ และเรียกแผ่นดินของเจ้าว่ามีคู่สมรสแล้ว โอ้นี่เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ เอ่อเราพอเข้าใจหัวใจของกวีที่จะอธิบายว่าพระบิดาเจ้าทรงยกเราขึ้นมาบัดนี้เรามีความหมายมีค่าเรากลับจากแดนเนรเทศแล้วเรามีชื่อ ใหม่นะครับเขาจะไม่เรียกเจ้าอีกต่อไปว่าผู้ถูกทอดทิ้ง เขาจะไม่เรียกเจ้าว่าแม่ร้าง แต่จะเรียกว่าความยินดีของเราอยู่ในเธอนะครับก็ได้เหมือนกับได้แต่งงาน เพราะฉะนั้นเวลานี้เราเรากำลังมาอยู่ในสัปดาห์ที่สองเทศกาลธรรมดานะครับเราก็เลยเอาประกาศกอิสยาห์มาอ่านเพื่อจะทำให้เห็นว่าพอพระเยซูเจ้าเสด็จมาคราวนี้พระเป็นเจ้าทรงโปรดยกเราขึ้นมาแล้วนะครับแล้วจะมีอะไรต่อจากนี้เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
รายการพระคัมภีร์ที่ฉันรักนะครับเราก็อ่านพระคัมภีร์กันนะครับหนังสือประกาศกอิสยาห์ ท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่สิโยน ข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเงียบ เพราะเห็นแก่กรุงเยรูซาเล็มข้าพเจ้าจะอยู่เฉยไม่ได้ จนกว่าการปลดปล่อยที่พระเจ้าประทานแก่กรุงนี้ จะปรากฏขึ้นดุจแสงอรุณ และความรอดพ้นของกรุงนี้จะส่องแสงเหมือนคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้ นานาชาติจะเห็นว่าพระเจ้าทรงปลดปล่อยเจ้า บรรดากษัตริย์จะทรงเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเจ้า เจ้าจะได้ชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานให้ เจ้าจะเป็นเสมือนมงกุฎงามในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเหมือนมงกุฎของกษัตริย์ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เขาจะไม่เรียกเจ้า อีกว่าผู้ถูกทอดทิ้ง เขาจะไม่เรียกแผ่นดินของเจ้าอีกว่าแม่ร้าง แต่เขาจะเรียกเจ้าว่าความยินดีของเราอยู่ในเธอ และเรียกแผ่นดินของเจ้าว่ามีคู่สมรสแล้ว พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยินดีในเจ้าและแผ่นดินของเจ้า จะมีคู่สมรส ใช่แล้วชายหนุ่มแต่งงานกับสาวพรหมจารีฉันใด พระผู้สร้างของเจ้าก็จะแต่งงานกับเจ้าฉันนั้น เจ้าบ่าวยินดีเพราะเจ้าสาวฉันใด พระเจ้าของเจ้าก็จะทรงยินดีเพราะเจ้าฉันนั้น นะครับเจ้าบ่าวยินดีในเจ้าสาวฉันใด พระเจ้ามีเราเป็นคู่ชีวิตพระเจ้าก็ยินดีในตัวเราโหนี่เป็นเป็นการพูดถึงคุณค่าในชีวิตเราอย่างมากนะครับ ศาสนาคาทอลิกก็เหมือนศาสนายูดาห์คงเป็นศาสนาเดียวที่พระเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ เพื่อผูกมัดเป็นคู่ชีวิตกันและกัน มีศาสนาไหนบ้างไหมครับ ที่ที่ที่พระเป็นเจ้าทรงก้มลงมาทำพันธสัญญากับเราแล้วบอกว่าเป็นคู่ชีวิตกัน ตั้งแต่สมัยโบราณมาประกาศกของพระเจ้าสอนประชากรชาวอิสราเอลให้พยายามเข้าใจพระเจ้าในลักษณะเป็นคู่ชีวิต ประกาศกทุกคนจะมีความคิดนี้นะครับว่าพระเป็นเจ้าเป็นคู่ชีวิตเราทอดทิ้งพระไปก็เท่ากับเราทรยศต่อคู่ชีวิต ไม่ใช่เอาพระเจ้ามาเป็นผู้รับใช้เออเธออยากได้อะไรเธอก็มาขอพอขอแล้วเธอก็เอาของแก้บนมาให้แล้วเราก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันถ้าอย่างนี้เธอก็เอาพระเป็นเจ้ามาเป็นคนใช้เธอ เหมือนกับคนในยุคนี้ที่บางทีก็ไป เจ้าสำนักนั้นเจ้าสำนักนี้ไปบนพอบนไม่ได้ก็บอกกันบอกว่าโอ้ยเจ้าสำนักนี้ไม่ดีเลยขอแล้วไม่ได้ก็ไปเจ้าใหม่อันนี้เอามาเป็นคนใช้ แต่เราทำอย่างนี้กับพระเป็นเจ้าไม่ได้พระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นคนใช้พระเป็นเจ้าเป็นคู่ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นประกาศกของพระเจ้าสอนประชากรชาวอิสราเอลให้พยายามเข้าใจพระเจ้าในลักษณะเป็นคู่ชีวิต ไม่ใช่เอาพระเจ้ามาเป็นผู้รับใช้ อยากได้อะไร ก็เข้ามาขอบนบานศาลกล่าว ได้แล้วแก้บนแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน จนกว่าจะเดือดร้อนใหม่ ก็เข้ามาขอพึ่งพาอีกทีหนึ่ง นักบุญเปาโลสอนคริสตชนยุคแรกว่า สามีจงรักภรรยาดุจพระคริสตเจ้าทรงรักพระศาสนจักร เพราะพระศาสนจักรเป็นพระวรกายของพระองค์ พวกเราทุกคนเป็นร่างกายของพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าทรงเป็นศีรษะ ไม่มีใครเกลียดชังร่างกายตัวเองนะครับ สามี จึงควรรักภรรยาเหมือนรักร่างกายของตน ไม่มีใครเกลียดชังร่างกายเนื้อหนังของตน เราลองอ่านจดหมายนักบุญเปาโลกันนะครับว่านักบุญเปาโลสอนยังไงบ้างนะครับ จดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้องพระพรพิเศษมีหลายประการแต่มีพระจิตเจ้า พระองค์เดียว มีหน้าที่หลายอย่างต่างกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียว กิจการมีหลายอย่างแต่มีพระเจ้าพระองค์เดียวผู้ทรงกระทำทุกสิ่งในทุกคน พระจิตเจ้าทรงแสดงพระองค์ในแต่ละคนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พระจิตเจ้าประทานถ้อยคำที่มีปีชาแก่คนหนึ่ง พระจิตเจ้าพระองค์เดียวกันประทานถ้อยคำที่รอบรู้แก่อีกคนหนึ่ง พระจิตเจ้าพระองค์เดียวกันประทานความเชื่อแก่อีกคนหนึ่ง พระจิตเจ้าพระองค์เดียวกันประทานพระพรบรรบัดรักษาโรคประทานอำนาจทำอัศจรรย์ให้อีกคนหนึ่ง ประทานให้อีกคนหนึ่งประกาศพระวาจา ให้อีกคนหนึ่งรู้จักจำแนกจิตต่างๆให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจได้ และให้อีกคนหนึ่งตีความอธิบายความหมายของภาษานั้น พระพรพิเศษทั้งมวลเป็นผลจากพระจิตเจ้าพระองค์เดียว ผู้ทรงแจกจ่ายพระพรต่างๆให้แต่ละคนตามที่ทรงพอพระทัยนะครับเพราะฉะนั้น นักบุญเปาโลบอกว่าเราเป็นร่างกายของพระคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าทรงเป็นศีรษะ แล้วพระจิตเจ้าทรงเป็นวิญญาณ เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าในพระวรกาย ไม่มีใครเกลียดชังร่างกายตัวเองเพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าทรงเป็นคู่ชีวิตของเรา แต่ในบทอ่านที่สองวันนี้พระจิตเจ้าซึ่งอยู่ในร่างกายพระวรกายของพระเยซูเจ้าจึงทำให้เราทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ เราจะมาดูบทพระวรสารนักบุญยอห์นกันนะครับในสัปดาห์ที่สองพอพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นแล้วนะครับ พระองค์ก็ไป ถือศีลอดอาหาร สี่สิบวันสี่สิบคืนแล้วก็ออกเทศสอน แต่ว่าก่อนที่จะออกเทศสอนนั่นนะปรากฏว่าบทพระวรสารนักบุญยอห์นมีเล่าตอนหนึ่งว่าพระองค์ไปงานเลี้ยงที่หมู่บ้านคานาแล้วยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะแสดงพระองค์ว่าเป็นพระ มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
เเวลาพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นแล้วนะครับก็ไปเข้าเงียบสี่สิบวันอดอาหารแล้วก็ปีศาจมาผจญพระองค์นะครับแต่ว่า นักบุญยอห์นเล่า ส่วนที่ พระวรสารเล่มอื่นไม่มีคือว่าก่อนที่พระเยซูเจ้าจะออก ที่สาธารณะเนี่ยพระองค์ติดตามแม่พระไปงานแต่งงานของเพื่อนบ้านอยู่ที่เมืองคานานะครับ บทพระวรสารนักบุญยอห์นเล่าเหตุการณ์ในงานมงคลสมรสที่หมู่บ้านคานาตั้งอยู่เหนือขึ้นไปจากหมู่บ้านนาซาเรตเล็กน้อยบ้านพระเยซูเจ้าหมู่บ้านนาซาเรต ขึ้นไปทางเหนือ หมู่บ้านคานานะครับพระนางมารีและพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์อ่าแสดงว่าตอนนั้นพระเยซูเจ้าได้เลือกเลือกลูกศิษย์แล้ว ก็ไปร่วมงานกัน แต่ยังไม่ออกเทศสอน นะครับมาร่วมงานแต่งงาน ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งถือว่าการได้แต่งงานเป็นความสุขประดุจความสำเร็จในชีวิตอย่างที่เราพูดกันในตอนต้น เจ้าสาวในงานแต่งงานนี้พร้อมเจ้าบ่าวกำลังจะมีความทุกข์เสียหน้าในงานแต่งงานของเธอเพราะเหล้าองุ่นหมดลง ผู้หญิงคนหนึ่งได้แต่งงานสมหวังในชีวิต ประสบความสำเร็จแต่ที่วันแต่งงานกำลังจะเสียหน้าเพราะเหล้าองุ่นหมด แทนที่วันแต่งงานจะเป็นวันที่มีความทรงจำดีๆ ที่เก็บไว้เล่าเอ่ยคุยให้กันฟัง กับเป็นรอยด่างพร้อยในวันแต่งงานที่ไม่อยากพูดถึง พระนางมารีเป็นผู้ไวในเรื่องความทุกข์ของพวกเราทุกคน พระนางก็ไปทูลต่อพระเยซูเจ้า แต่ขณะนั้นพระเยซูเจ้ายังไม่ได้ทรงเริ่มพระภารกิจของพระองค์ พระองค์ทรงไม่อยากแสดงเครื่องหมายอัศจรรย์ แต่พระมารดาทรงไว้วางใจพระบุตรของพระนาง ว่าจะไม่ปฏิเสธพระนางจะต้องช่วยเหลือ ยุคสมัยของพระเมสสิอามาถึงแล้วนะครับโอ่งหินหกใบที่ใส่น้ำเพื่อชำระตนตามธรรมเนียมของชาวยิว อาจหมายถึง หนังสือตัลมุดหกเล่มใหญ่ในสังคมชาวยิวอันเป็นข้อปฏิบัติตามธรรมเนียมที่แตกย่อยออกมาจากธรรมบัญญัติของโมเสส กฎหมายของชาวยิวมีห้าเล่มหนังสือห้าเล่มแรกเรียกว่าโตรา ก็เยอะแล้วธรรมบัญญัติต้องถวายเครื่องบูชายังไงยังไม่พอ ยังมีหนังสือตัลมุดอีกหกเล่มใหญ่เป็นข้อปฏิบัติปลีกย่อย เป็นกฎระเบียบ ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาไถ่บาปมนุษย์ เพราะฉะนั้น นักบุญยอห์นใช้สัญลักษณ์โอ่งหินหกใบ ตั้งอยู่หน้าบ้าน อาจจะหมายถึง หนังสือตัลมุดหมายถึงธรรมบัญญัติของชาวยิวนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือตัลมุดหกเล่มใหญ่ในสังคมชาวยิวอันเป็นข้อปฏิบัติตามธรรมเนียมที่แตกย่อยออกมาจากธรรมบัญญัติของโมเสส เป็นกฎหยุมหยิมในชีวิตประจำวัน ที่บัดนี้พระเยซูเจ้าจะทรงเติมเต็มให้กับกลายเป็นเครื่องดื่มชั้นดี คือความรัก และความชื่นชมยินดีแห่งพระหฤทัยสถานของพระเยซูเจ้า ทดแทนการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ภาษามนุษย์ หยุมหยิมเยอะแยะกลายเป็นความรักความชื่นชมยินดี เพราะความรอดพ้นมาจากพระหฤทัยสถานของพระเจ้า มิใช่การถือปฏิบัติข้อกำหนดที่มนุษย์คิดว่ารอดพ้นจากการออกแรงถือปฏิบัติจากพละกำลังความเคร่งครัดของตนเอง และบุญเปาโลสอนชัดเจนนะครับความรอดไม่ได้มาจากพวกท่านที่แข่งกันอวดเก่งถือพระบัญญัติใครเคร่งครัดกว่ากัน แต่ความรอดพ้นมาจากความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นความรอดพ้นมาจากพระหรรษทานของพระเจ้า มิใช่การถือปฏิบัติข้อกำหนดที่มนุษย์คิดว่ารอดพ้นจากการออกแรงถือปฏิบัติจากพละกำลังความเคร่งครัดของตนเอง แผ่นดินอิสราเอลที่อิสยาห์กล่าวว่าผู้คนจะเรียกเธอว่ามีคู่สมรสแล้ว คือมีความชื่นชมยินดี บัดนี้ก็เป็นจริงแล้วในยุคสมัยของพระเมสสิยา ผู้คนจะไม่เรียกเธอว่าผู้ถูกทิ้งผู้ถูกทอดทิ้ง บัดนี้ก็เป็นจริงแล้วเมื่อพระมารดาและพระบุตรไม่ยอมทอดทิ้งให้เธอต้องอับอายขายหน้า แล้วแม่พระก็ขอพระเยซูเจ้าช่วยเขาด้วยเหล้าองุ่นของหมดแล้ว และแม้พระเยซูเจ้าจะไม่ถึงเวลาที่จะแสดงอัศจรรย์ แต่พระเยซูเจ้าก็ทรง เปลี่ยนน้ำให้เด็กตักน้ำใส่ตุ่มหกตุ่ม แล้วตักไปให้เจ้าภาพเจ้าภาพชิมแล้วก็ไปเรียกผู้จัดการมาบอกว่าเอ๊ะทำไมงานแต่งงานเขาก็มีแต่เอาเหล้าชั้นดีมาเสิร์ฟก่อน พอดื่มจนมึนๆแล้วก็เอาเหล้าชั้นรองมาแต่ทำไมงานแต่งงานนี้เก็บเหล้าอย่างดีไว้จนบัดนี้ เหล้าองุ่นที่พระเยซูเจ้าทรงเปลี่ยนจากตุ่ม ตักน้ำใส่ตุ่มหกตุ่มนั้นน่ะกลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นดี เจ้าบ่าวเจ้าสาวพ้นความอับอายมีความสุขในชีวิต เพิ่งจะสัปดาห์ที่สองเทศกาลธรรมดาเรากำลังเริ่มต้นติดตามพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงรับพิธีล้างจากท่านโยนแล้วก็ทรงเริ่มออกปฏิบัติพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ และตั้งแต่นี้ไปพระคัมภีร์ทุกอาทิตย์เหมือนเราก้าวเดินติดตามพระเยซูเจ้าไปทุกก้าวย่างตามเส้นทางแห่งภารกิจเทศสอนของพระองค์ บทอ่านที่สองนักบุญเปาโล เขียนจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง วันที่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นพระจิตมาประทับอยู่ในพระองค์ ทรงนำพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ใด ก็มีแต่ทำความดี นักบุญเปาโลสอนว่าอาศัยศีลล้างบาปพระจิตเจ้าจะมาประทับในวิญญาณ นอกจากจะทำให้เรามีสายสัมพันธ์เป็นลูกของพระเป็นเจ้าแล้ว ยังประทานพระพรให้เรามีความสามารถที่สร้างสรรค์แตกต่างกันไป พระจิตเจ้าพระองค์เดียวผู้กระทำทุกอย่างในทุกคน บางทีผู้รับใช้ในงานแต่งงานดูเหมือนเขามีหน้าที่ต่ำต้อย คอยตักน้ำใส่โอ่งหิน เขาทำเช่นนี้ทุกวันมานานแล้ว แต่พอเขาได้พบพระเยซูเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยพระจิตเจ้า สิ่งที่เขาทำวันนี้ตามพระดำรัสของพระเยซูเจ้าและตามคำแนะนำของแม่พระ ทันทีงานต่ำต้อยที่เขาทำอยู่ทุกวันกลับกลายเป็นผลงานที่เขาได้ร่วมมือกับพระเยซูเจ้าและพระมารดาในการช่วยคู่บ่าวสาวรอดพ้นจากความอับอาย ไม่ว่าเรากำลังทำสิ่งใดอยู่เราควรทำพร้อมกับการวอนขอพระจิตเจ้า อย่าเปรียบเทียบดูถูกการงานของใครเพราะงานที่เราทำอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะต่ำต้อยแค่ไหนก็เป็นผลงานจากพระจิตเจ้าองค์เดียวกันกับที่ทรงนำพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ใด ก็มีแต่กระทำความดี สวัสดีครับ